เฮ้ยไปตับ ตายซะ ตายซะคุณแม่เอาเพื่อนนี้เลยอ่ะไม่เคยถอนซับเลยอ่ะน่ารักที่สุดเลยอ่ะ แนวให้พี่พัชระเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายซะ คือสิยังยังใช่ไหมลมส้มโดนลมจนตุยไม่หรอก มันก็เมตาอยู่นะคิซี่อ่ะ จะซิมล้อหล่ออ่ะวันนี้เอากำ ผู้ชายเล็บเจลเหรอทรงเนี้ย <laughs> ชายแท้เล็บเจล เฮ้ยไปตับ ตายซะ ตายซะคุณแม่เอาเพื่อนมันอ้า ช่วยด้วย เอ้ยมันกลับไปแล้วว่ะเอ้ยมันยังไม่กลับอ่ะอ้าเกือบแล้วเกือบแล้วเอรันดอร์วิบวาบรู้จักไหม เรียกว่าน้องสวยหล่อในคนเดียวกันเนาะมันจะดีหรอ ออกจะสวย <laughs> สวยคืออะไร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวัสดีค่ะเพิ่งมาดูครั้งแรก สวัสดีค่ะคุณปียนาถ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะครับ หายไปนานเกินไปไหนมานะ โอ้ก็เสียงแหลมไหมหนวกหูปะ จิมยังหนวกหูตัวเองเลย ผมแซวตั้งแต่แรกแล้วไม่นึกว่าที่แซวจะเป็นเดี๋ยว ซิมเหมือนผู้ชายเหรอ ว่าไป เอาจริงสองตาล่าสุดเลยยังหัวหนูว่าทีวีสปอร์ตค่ะดันป้อมไม่เกรงใจใคร เรียกสเต็มยศเลย <laughs> อ๋อก็เธอหายไปไหนมาทำไมเธอหายไปนานจัง เขารออยู่นี่ตั้งนานแล้วนะ เอ้ย อ้าว ว้า
An ally has been defeated.
วมัน ลอยมาแล้ ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อาทิตย์หน้ากลับมาครับตอนนี้ครึ่งทางแล้ววิ เฝ้าดูแท้ เอ้ย ซิมยังไม่ค่อยมีเวลาดูเลยรีบกลับมานะคิดถึงไม่ไหวละ ดีค่ะพี่ซิมสวัสดีครับกุ้งเผาสวัสดีครับ ผมไปแล้วพี่ซิมไปเล่นสตาร์เดียวต่ออุ้ยทำไมเราติดสตาร์เดียวจังอ้าวโอ้ตาตานี้ ไม่ไว้หน้ากันเลยนะจริงๆบัตรประชาชนน้องซิมขึ้นต้นด้วยนายอะครับอย่าพูดดิ พี่เขต พี่เขตนี่เป็นคนที่เก็บความลับไม่อยู่นะเนี่ย ซิมก็พูดแล้วไงว่าอย่าพูดอย่าพูด พี่จะพูดทำไมนะถ้าคนอื่นเขารู้ล่ะ ถ้าเขารู้ว่าซิมไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะแล้วเขาแบบเลิกติดตามซิมอ่ะ คุณพี่ซิมบอกแล้วไงให้เงียบไว้ เงียบไว้ ฮะอะไรนะ ล้อเล่นมันไม่ใช่เรื่องจริง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ก็เล่นเป็นอันแรกเป็นไงหมูกระทะน้องซีมไม่ได้ไปกินหมูกระทะดิวันนี้ไปกินชาบูหม่าล่ามา
กำลังถูกส่งออกไป
อะไร <laughs> อะไรสากอะไร
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปดูต่อละตูตามันกระโปก <laughs> ซิมพกสากไว้ในกางเกงมาซัน อ๋อเอาไว้ตำส้มตำนอกสถานที่ไง โอ้ยพี่พัสลุด พี่พัสลุดในที่สุดน้ำตาจะไหลวันนี้ได้เห็นแจ้งเตือน
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
ซัพพอร์เตอร์1 ปี 5 เดือนของพี่มัสลุดอ่ะ พี่มัสลุดไม่เคยอันนี้เลยอ่ะไม่เคยถอนซับด้วยอ่ะน่ารักที่สุดเลยอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้ง ยอมให้คนเดียวเนี่ยยอมให้ซิมหลอกกว่าพี่ลงนะซิมวันนี้พี่ไปกินเสือร้องไห้ครับเป็นไงบ้างครับเช็ดน้ำตาไหม เอ้ยว่าไงครับ อ้าวว้าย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  โอ้ยเราเกือบตายทั้งสองคนเลยอะพี่กระสกัดเขาเล่นตัวอะไรเนี่ย นี่คือตัวอะไรอะ
ถูกโจมตี
โอ้ยแม่ซิมกลับบ้านทันป้าทันว่ะ
Tower has been destroyed.
ไม่ใช่เรื่องนี้ก่อนที่พี่จะกรีดแตกอะพี่พูดอะไร หมายถึงพูดอะไรนะมาสิจ้ามาจ้า มาจ้า มาสิมา โอ๊ย ระวังเลนบนนะคะ พี่มัสลูโกไม่ได้เห็นชื่อนี้นานมากไปไหนมาโอ้พี่มัสลู พี่จะกลับมาเต็มตัวแล้วใช่ไหม ทำไมพี่ยังไม่ทักทายทำไมพี่ยังไม่พิมพ์พี่มัสลู พี่ยังอยู่หรือเปล่า พี่มัสลูบอกรำคาญแล้วฉันออกของเนี้ย โอ้ยอะไรนักหนาทำไมสกินมันน่ารักจังเลยอะ ตัวมาจ้าคือตัวอะไรอะซิมไม่เห็นเคยเห็นเลยอะ ช่วงนี้พี่กัดแปลกๆนะเล่นในตัวที่ซิมไม่เคยเห็น โดนสกัดอันติเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยก็จะอ้า ยังไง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  ขอโทษขอโทษ ตายสมน้ำหน้ามันก็ตายฉันก็ตายก็ถือว่าเท่ากัน รู้ไหมพี่เหงามากเลยอยู่แต่สารสกัด2 ต่อ 2อ่ะพี่มารู้สึกพี่มาลูโกพี่มาลูโก เดี๋ยวเขาไม่เป็นรักสามเศร้ากันตั้งแต่เมื่อไหร่ ซิมถามจริงเขาไม่เป็นรักสามเศร้ากันตั้งแต่เมื่อไหร่เหรองั้นซิมก็เป็นซิมสมาสุดหล่อ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวงอนหนักมากคุณมัสรุต่อซับบัวลอยมาแต่พี่ต่อซับบัวลอยไม่มา โอ้ นางสิริทำงานอย่างนี้ได้ยังไง สิริมันนิสัยไม่ดีอ่ะสิริผิดสิริไม่ยอมร้องเพลงแต่ซิมร้องให้พี่พัชระเลยนะ ซิมแต่แนวให้พี่พัชระเลยนะ เฮ้ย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  ตายซะ เอ้ย ที่พี่ถามว่าทำไมติดสตอรี่จังอ่ะ ทำไมเราถึงติดจังลูกใช่ไหมที่พี่ถามแบบนี้ใช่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 เดี๋ยวอ๋อนี่อ่านไปแล้ว ต้องส่งดาวและพิมพ์แจ้งเตือนเองเลย <laughs> พี่เขตตะวันวันก่อนต่อซับแล้วแต่ว่าซับไม่แจ้งเตือนเหมือนกันส่งดาวให้สิริพูดแจ้งเตือนเอาเอง <laughs> ปังมากเปิดแจ้งเตือนด้วยตัวเองเอาสิริมาเคียนเยย ต้องเคียนให้สะสม รอ40คืออะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ โค้ดลับหรอ อ๋อล้าง40วิ <laughs> รอ40มันวะ <laughs> พิมก็งงโค้ดลับ เอ้ย ไอ้ยะแก๊กก็จะตายนะข้างบนน่ะเก็บแก๊กเลยไหมให้จบจบ เนี่ยแก๊กจะตายเอามันจะตาย ว้ายโอเคอุ้ยอวดลาเปล่า โถ ขอลาออกจากตำแหน่งผู้สมในวันนี้ส่วนมีผลเมื่อไหร่ค่อยว่าอีกทีอุ้ย มันไม่มีวันอนุมัติอดีต เขาเรียกว่าตำแหน่งนี้จะคงอยู่ตลอดไป จะคงอยู่ตลอดไปนะพี่พัชรา วิได้ป้อมอีก อุ้ยลดมากว้ายตายโอ้โห หัวใจวายตายเลยโดนไก่จิก
โจมตีบ้านศัตรูเลย
หงุดหงิดกับอาวีนิดหน่อยเลยเล่นแก้เครียดทำไมฟาร์มชิวๆลงเหมืองมาหาแล้วมาขายติดสาวและแต่งงานอ๋อเล่นแบบเล่นแนวแก้เครียดอย่างเงี้ยหรอ เมื่อวานพี่อยากจะบอกว่าวงการการเล่นอะไรมาถึงค่าต้องค่าเรียนกันแล้วเหรอครับเราเรียนมาเรียนทำอะไรค่าโรงเรียนทำไมเขาถึงฆ่า กันเหรอหรือไงอ่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ทุกคน ฝากกด love ฝากกดแชร์ด้วยนะ คนละหนึ่ง love หนึ่งแชร์เนี่ยพี่สกัดเขาก็ทำเหมือนพี่เขตเลยนะแบบว่าเข้ามาเล่นก่อนแล้วค่อยทักทายอะไรเงี้ยยังไม่มาทักทายเลยเนี่ย เล่นก่อนหนึ่งกลุ่มนี้เหรอ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
An ally has been defeated. Shut down.
เฮ้ย
Yeah.
เป็นยังไงเป็นยังไงอย่ามาแหยมอย่ามาแหยมนี่มันลัมเบอร์ฝั่งฉันนะจ๊ะ เออเป็นไงล่ะเมดปกป้องซับอ่ะเป็นไงอุ๊ยมันจะดึงอ่ะ เสียใจด้วยนะจ๊ะฉันเดินมาไกลละ
Summertime fun!
ไปละไปละฟันดีล่วงหน้าเนอะพี่ซีมได้เลยครับผมได้เลยอ้าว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 
This wave.
มันจะฆ่าซิมอ่ะ
ถอยก่อน
ไอซาต้าเนี่ยมันต้องมีเหลืองกับซิมแล้วแหละ ซิมว่านะเปลี่ยนเป็นหมี่หยกบ้างได้ไหมอ่ะ ว่าแต่คุณมัสรุตอยู่ไหน รีบพายหาหน่อยคิดถึง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้พี่มัสรุตอ่ะ เข้ามาต่อซับแล้วก็ หายไปเลย
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Here come the waterworks!
An ally has been defeated. Double kill.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated. Double kill.
สุดยอด
เฮ้ยเอาว่า เฮ้ย เฮ้ย
Walking on sunshine!
การแพ้นั้นมันก็แค่จุดเริ่มต้น แต่หลังจากนั้นน่ะมันคือเรื่องจริงต่างหาก ที่เรานั้นจะได้
เลนกลาง
ชัยชนะ เย้
Ultimate. Shut down.
Victory อุ๊ย คอน6ดาวแล้วก็ดีอย่างงี้อ่ะ แม่มาไวอยู่นะ แสดงว่าซีซั่นนี้เนี่ย ตอนนี้มันเดือนที่เท่าไหร่อ่ะ มันจบซีซั่นนี้ที่เดือนไหน เดือนเท่าไหร่ทุกคน เอาซิมก็ดูที่หน้าแรงได้นี่ แป๊บนึงนะ อุ้ย7ดาวนี่หว่า7ดาวนี่หว่า เหตุการณ์เด็กหยอกกันตีกันไม่คาดคิดฝันว่าเด็กใช้มีดแทงครับ ทำให้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บ3คือเขาทะเลาะกันแล้วเขาก็เอามีดแทงกันเลยเหรอ ชั้นไหนนะ เด็กหยอกกันตีกัน สรุปหยอกกันหรือว่าตีกัน เขาอาจจะไม่ได้